ถ้าอยากได้รถ 4 ประตูคู่ใจยังไงก็ต้องรุ่นนี้นะคะ กับ Toyota Hilux Revo 2.4e ค่ะ เกียร์ออโต้ปี 2018 ใครอยากได้ใครหาอยู่งบเรทผ่อนไม่เกินหมื่นรอชมคลิปเต็มไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องอีกแล้ว เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะเผื่อใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานวันนี้น้องกิ่งจัดมาให้ 1 คันนะ กับตัว Toyota Hilux Revo รุ่น 2.4e คันนี้เกียร์ออโต้ปี 2018 นะคะ รายละเอียดตัวรถบอกเลยนะว่าเป็นรถที่โครงสร้างดีสภาพสวยการันตีรถเกรด A เลย มือเดียวประวัติศูนย์ค่ะพี่ๆขานะ จัดให้ในราคาตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นเลย ก่อนรับชมคลิปเต็มนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอดใจไม่ไหว โทรมาก่อนเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีแอดมินคอยดูแลหลังบ้านให้นะคะ ไปดูตัวรถใกล้ ๆ กันเลย นี่คือตัวเริ่มต้นนะคะ เอาใจพี่ๆที่อยากได้เรทผ่อนงบผ่อนที่ไม่เกินหมื่นนะคะ นี่เอารถไว้ใช้งาน ขึ้นชื่อความทนความถึกไปได้ทุกสถานการณ์ ขึ้นเขาลงห้วยได้แบบสบายๆ ไฟหน้าเขาจะได้เป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจน และตัวโคมไฟไม่มีน้ำเข้า ไม่มีละอองน้ำหรือคราบเหลืองใดๆเลย รอยแตกรอยร้าวไม่มีเลยนะคะ นี่คือตัวโฉมหน้าหล่อนะที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว จัดให้กับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเลย กระจังหน้าสีดำตัดโครเมียมให้โลโก้โตโยต้าไม่มีชำรุด ป้ายทะเบียนกรุงเทพ รถปี 2018 นะคะ คันนี้นะผ่านไป 7 ปีใช่ไหม แต่ระยะการใช้งานของคันนี้แค่ประมาณ 168,000 กิโล ถามว่าเยอะไหมนะคะ ถ้าเฉลี่ยใช้งานต่อปีจริงๆ แค่ 24,000 กิโลเองนะคะ พี่ๆขาไม่ได้เยอะเลยนะ ส่วนแก้มด้านข้างนะคะ ก็ไม่มีรอยง้างนะ ช่องไฟสม่ำเสมอกันไม่มีชุดสีชำรุด สีไม่มีรอยแตกรอยร้าว อันนี้สีเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการกลับสีมาก่อน ส่วนล้อแม็กได้เป็นของเดิมโรงงานติดรถมาเลย จะบอกว่าแม็กรุ่นนี้นะคะ ทนทานมากแข็งแรงมากไม่ต้องกลัวเลยนะ ไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทมา สภาพดอกยางแน่นๆ ดอกเต็มๆ ใช้งานได้ยาวๆนะส่วนตัวโช้คด้านในก็ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม เราการันตีในเรื่องของโครงสร้างมาให้อยู่แล้วนะคะ ไม่มีรถพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำมาอยู่แล้ว รอยซีลรอยทางมะพร้าวนะคะ ของเดิมติดรถเลย รอยปะรอยเชื่อมต่างๆนะคะ นี่คือสภาพแห้งๆเดิมๆโลโก้ Hilux ติดด้านข้างนะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ส่วนกระจกปรับออโต้ปรับไฟฟ้าครอบด้วยโครเมียมสภาพสวยๆเลย ไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้แบบเป็นเส้นเรียงยาวแบบนี้ ฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันนะคะ ส่วนกระจกก็เป็นของเดิมโลโก้โตโยต้าติดแนบอยู่แน่นหนาไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ โดยรวมถือว่าสมบูรณ์เลยนะ รถยังปรับสภาพไม่เต็ม 100% นะคะ อันนี้เอามาให้พี่ๆ ได้เลือกชมกันก่อนใครเลยนะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เรามีอัปเดตรถให้ตลอด และดูพื้นที่ด้านในนะกว้างมาก เป็นรถ 4 ประตูที่ใช้งานอเนกประสงค์ได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ถ้าใครแบบเอ้ยรถเก๋งอาจจะเล็กเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะต้องใช้เข้าสวนเข้าไร่หรือใช้ขนของขนบรรทุกนี้เลยนะ รถกระบะ 4 ประตูตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ในส่วนของประตูนะคะ เราไม่มีการแกะการถอดอยู่แล้วนะ หัวน็อตมาแบบสภาพเดิมๆเลย ไม่มีเปลี่ยนแปลงแผงประตูมาเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนทุกจุด ตรวจสอบโครงสร้างให้ 274 รายการ Inspection นะคะ ระดับสากลเยอรมันเลยนะ มีใบ cer ตรวจสอบให้นะ ตัวนี้นะคะ ยางขอบประตูกระดูกงูไม่มีฉีกขาด ไม่กรอบไม่เปื่อยนะคะนะ ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะ อันนี้จิกไปก็ยังเป็นรอยนะคะ โครงสร้างเนี่ยเห็นไหมตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะ รถมือสองมีบ้างเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีริ้วรอยหรือร่องรอยตรงไหน ในส่วนของทางเราดูแลปรับสภาพให้อยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะ เพราะรถมือสองหลายคนจะกังวลใช่ไหมคะว่ารถเนี่ยมีอุบัติเหตุหนักมาหรือเปล่า หรือว่าโครงสร้างเป็นยังไงเรามาเน้นดูในเรื่องของโครงสร้างกันดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะคะ เช็คแคสซีได้เลย ในส่วนของแคสซีไม่มีเว้าไม่มีตัดตอนนะคะ นี่คือเดิมๆค่ะ รถไม่เคยจัดทรงนะ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้แบบครบเซตนะคะ ยางสภาพสวยๆ 4 เส้นเป็นยาง Bridgestone ด้วย ยางดียางสวยนะคะนะรถสวยเอาไว้ใช้เลย สติกเกอร์ Prerunner ติดด้านข้างนะ ไม่มีรอยแกะ ส่วนไฟท้ายก็เป็นสีแดงทับทิมโดยที่ไม่มีละอองน้ำเข้า ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ สวยมากเดิมมากนี่คือรถ 7 ปีผ่านไปแล้วนะคะ มาในสภาพสวยขนาดนี้นะคะ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้ม มือเปิดประตูท้ายนะคะ นี่ฝาท้ายเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะ แกะเปิดได้เลยค่ะ ตัวล็อกไม่มีชำรุด แม็กไลเนอร์มาพร้อมเลยนะ คันนี้ไม่ผ่านการบรรทุกหนักมาอย่างแน่นอนนะ แม็กไลเนอร์ไม่มีฉีกไม่มีแตก เอารถไว้ใช้งานได้เลยนะ ขนของได้สบายนั่งได้ไปได้กันทั้งครอบครัว รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะ ไม่มีการตัดแต่งตัดตอนมาแต่อย่างใด คันนี้ราคา 519,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนไม่เกิน 9,000 เอารถไว้ใช้งานได้เลย ขอแค่เรทรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ตีกลมๆไปนะ 19,000 20,000 เนี่ย ซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้รวบ มาทดลองขับลองนั่งได้เลยนะคะพี่ๆขานะ อันนี้ก็เป็นกันชนท้ายนะคะ สภาพแข็งแรงทนทานนะคะ เซ็นเซอร์เขาติดมาให้นะ 2 จุด อย่างน้อยเราไม่ต้องไปทำเพิ่มนะคะ อันนี้เขามาให้แบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็เดิมๆ สภาพสวยรถปี 18 นะคะ ร้านอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ ถ้าอยากจะมาดูรถมาทดลองขับเนี่ย มาหาน้องกิ่งได้เลยนะคะอ่ะตัวด้านในนะ คือภายในเนี่ยเขาจะเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วนะ มันเป็นการที่เราดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะคะ และเป็นเบาะผ้าด้วยไม่ต้องกลัวจะเลอะจะเปื้อนนะ เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่ในการทำความสะอาดเบาะมาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเราไม่ได้ถอดเบาะหรือว่าไม่ต้องเสียเวลาเอาเบาะไปทิ้งไว้ร้านซักเป็นอาทิตย์นะคะ นี่ทำความสะอาดได้เลยมีน้ำยา ทำให้นะคะอ่ะ4ประตูนะ พื้นที่กว้างนะคะ อันนี้ก็ใช้งานในครอบครัวได้เลย ในส่วนของด้านข้างเนี่ยแผงประตูนะเขาจะมีตัวล็อกเด็กให้ด้วยแทบจะเป็นรถเก๋งคันนึงแหละเพราะรุ่นนี้เขาจะเป็นรถกึ่งอเนกประสงค์นะคะ ด้านหลังก็นั่งได้3คนนะแบบสบายๆเลยไม่อึดอัด มีที่รองแขนพักแขนให้ด้วย และมี เขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้ที่ ดึงขึ้นนะคะ ถ้ารถมันสูงไงบางคนเขามีคนผู้สูงอายุนะคะ หรือว่ามีเด็กๆเนาะอันนี้ก็ถือว่านั่งสบายนะคะ พื้นที่กว้างหลังคาสูงโปร่งนะไม่มีน้ำรั่ว ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยชำรุดใดๆ ตรงนี้เขาก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำนะคะ วางแก้วน้ำให้ถึง2ช่องเลยนะถ้าเราไม่ต้องการใช้พื้นที่เราก็เก็บไปได้เลยนะ แล้วใส่คาร์ซีทได้ด้วย ใครสนใจรีบติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นเลย กับรถยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ นี่ขับได้ทั้งหญิงทั้งชายนะ ถ้าขับเกียร์ธรรมดาก็อาจจะปวดขาใช่ไหมบางคนขับไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เราก็ใช้งานได้เลยนะคะ นี่ขับในเมืองก็ได้นะ เครื่อง 2.4 เป็นดีเซลด้วย ระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่นะคะ เราดูแลตรวจเช็คให้ใหม่หมดเลยนะ พวงมาลัยเนี่ยได้เป็น multifunction เลยนะ แล้วตัววิทยุก็สามารถใช้ฟัง FM AM ได้เลย แอร์เย็นฉ่ำมากคันนี้ นะนี่สภาพสวยๆค่ะ เดิมๆไม่มีชำรุดนะ คอนโซลด้านหน้าก็ไม่มีแตกหักไม่มีรอยด่าง นะสวยสมบูรณ์มาก กับราคา 519,000 บาทได้รถสภาพนี้ไปเนี่ยบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆนะ มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะแต่นะคะก็ดังปกติ อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามายังปรับสภาพไม่เต็ม 100% นะคะ แต่ก่อนส่งมอบเนี่ยเราจะมีการตรวจเช็คแล้วก็ทำความสะอาดทุกอย่างให้อยู่แล้วนะ ทั้งตัวของเหลวนะคะ หรือว่าระบบทุกอย่างเราจะมี reset ให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปจะซ่อมไปหรือเปล่านะคะ ใช้งานไปแป๊บนึงพังอย่างเงี้ยนะ เราก็มีการตรวจเช็คแล้วก็ recheck ให้อยู่แล้วก่อนที่จะส่งมอบนะคะเนี่ยและตามโครงสร้างต่างๆ หัวน็อตทุกจุดไม่มีการแกะไม่มีรอยขยับ รอยเม็ดอาร์คนะคะ ชัดเจนมาก นะเรียงกันกลมสวยแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวค่ะพี่ๆขานะ มาดูรถจริงที่ร้านมาทดลองขับได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ สตาร์ทรถไว้ให้อยู่เนาะ อ่ะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็สังเกตได้เลยนะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาไม่มีสั่นนะคะ ไม่มีควันไหลออกมา ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม นะบล็อกเดิมค่ะ เครื่องยนต์เดิมนะ 2.4 ดีเซล หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีการแกะไม่มีรอยขยับนะ ดูตามรอยเชื่อมรอยประกบต่างๆคราบน้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องแบบแห้งๆ ของเหลวในรถดูแลตรวจเช็คให้นะคะ แล้วคานด้านหน้าก็ไม่มีคดไม่มีงอไม่มีผิดรูป แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติ นะสวยสมบูรณ์หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีขยับเลย ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ กับรถปี 2018 น้องกิ่งมีคันเดียวนะคะ สเปคนี้มีคันเดียวในร้านราคาดีด้วยนะคะ แผ่นเพจไม่มีการแกะนะหมุดติดแน่นหนาแบบนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้รถกระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ น้องกิ่งขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้เลยนะเพราะรถสวยจริง และเป็นรถมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้เขาเป็นรถปลดระวางของหน่วยงานมานะ ปี 2018 เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 160,000 กว่ากิโลนะคะ เฉลี่ยการใช้งานต่อปีแค่ 24,000 กิโลเท่านั้น ฝากไว้ด้วยกับ Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4e กับตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2018 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ แค่นั้นเลยซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม และเรายังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพมาที่ร้านนะคะ เตรียมเอกสารไว้ที่บ้านได้เลย แต่ก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะคะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ และแจ้งว่าติดต่อหาน้องกิ่งเท่านั้นเลยนะคะเดี๋ยวน้องกิ่งดูแลพี่ๆเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ